สวัสดีนักทำเพลงชาวทำเพลงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ Waves ได้แจก plugin ฟรีนะครับ ชื่อว่า maxx Volume นะครับ เป็น plugin ควบคุม dynamic ความดังของเสียงนะครับ ฟังในเพลงนะครับว่าเสียงเปิงมังตรง track ตรงนี้มันจะกระโดดเสียงดังขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ คราวนี้ครับเราใช้ plugin maxx Volume นะครับ มันจะเป็นยังไงครับ เสียง smooth ขึ้นใช่ไหมครับ เสียง smooth ขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ฟังอีกรอบครับ ปิดครับ ยังไม่ได้ใช้ maxx Volume ครับ พอเราใช้ maxx Volume ครับ นี่ครับ plugin แจกฟรีนะครับ จาก Waves นะครับ